เปิดของนิทาน แล้วโดยสิ่งเบาๆและออกเดินทาง สู่โลกที่แสนงดงามแห่งจินตนาการ
ตอน ผจญภัยเมืองลูกกวาด ห้ารส
เย็นวันหนึ่ง พี่หมีและกระต่ายน้อยกำลังนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างๆมีกล่องวิเศษคู่ใจ ที่พวกเขามักใช้ผจญภัยในที่ใหม่ๆ ทันทีที่เปิดฝากล่องออกมา แสงวิบวับก็ส่องพุ่งออกมาเหมือนสายรุ้ง วูบเดียวเท่านั้น ทั้งคู่ก็ถูกพัดพาเข้าไปยังดินแดนแสนประหลาด ที่เต็มไปด้วยบ้านทำจากขนมหวาน ถนนโรยด้วยเกล็ดน้ำตาล และป้ายต้อนรับเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่เมืองลูกกวาดห้ารส ด่านที่หนึ่ง ลูกอมมะนาวเปรี้ยวจี๊ด ทั้งคู่เดินเข้าไปในลูกอม รูปมะนาวลูกโตเท่าหัว กระต่ายน้อยหยิบมากัด โอ้ย เปรี้ยวจนตาเบิกโพลงเลยพี่หมี พี่หมีหัวเราะ เห็นมะ รสเปรี้ยวทำให้ตาสว่างเหมือนตื่นเต็มที่เลย ทั้งคู่เลยกระโดดลอดเต้นพลังเต็มเปี่ยมไปต่อ ด่านที่สอง น้ำผึ้งหวานหยด ต่อมากล่องวิเศษพามาที่ลำธารน้ำผึ้ง กระต่ายน้อย ดีด้า วิ่งไปกินดื่ม รวดเดียวหลายถ้วย แต่พอกินไปมากๆ ตากระต่ายก็ลาย หูตก เดินอืดอาด เหมือนหุ่นยนต์แบตหมด พี่หมีรีบพูด โถ กินหวานเยอะเกินไป เลยง่วงง่วงเหนื่อยง่ายไง รสหวานกินได้นะ แต่ต้องพอดีพอดี กระต่ายน้อยหัวเราะแหะแหะ เข้าใจแล้ว ต่อไปจะไม่กินหวานจนง่วงแบบนี้อีก ด่านที่สาม เกลือวิเศษ เค็มปี๊ด ภูเขาเกลือโผล่มาอยู่ตรงหน้า กระต่ายน้อยลองชิมทีเดียวสามกำมับ ทันใดนั้น ตัวบวมตุยเหมือนลูกโป่งจนเดินไม่ไหว พี่หมีเลยต้องช่วย เกลือหรือรสเค็ม กินเยอะทำให้ร่างกายบวมและหิวน้ำมากๆเลยนะ ดื่มน้ำตามสิ เดี๋ยวก็สบายขึ้น ด่านที่ สี่ ช็อกโกแลตขม ทั้งคู่เดินเข้ามาในสวนโกโก้ ชิมช็อกโกแลตแท้ ๆ ที่ยังไม่ใส่น้ำตาล กระต่ายน้อยทำหน้าหยีทันที อืม ขมมาก
พี่หมีหัวเราะ ใช่ แต่รสขมจากผักบางชนิด ดีต่อสุขภาพนะ ถ้าเรากินผักใบเขียวๆ จะทำให้ร่างกายแข็งแรง
ด่านที่ ห้า ไอติมพริกเผ็ดสู้ สุดท้าย กล่องวิเศษพามาที่ร้านไอติมรสพริก กระต่ายน้อยอยากลองเลยกัดคำใหญ่ อ้อย เผ็ดมากเลย กระโดดไปรอบๆ น้ำตาไหลเป็นสาย
พี่หมีรีบยื่นแตงโมให้ นี่ไง กินผลไม้เย็นๆ ช่วยดับเผ็ดได้
เมื่อผ่านครบห้าด่าน กล่องวิเศษก็พาทั้งคู่กลับมาใต้ต้นไม้ กระต่ายน้อยพูดพร้อมหัวเราะ วันนี้หนูรู้แล้ว รสชาติทุกอย่าง ถ้ากินมากเกินไปก็ไม่ดี แต่ถ้ากินพอดี ร่างกายก็จะแข็งแรง
พี่หมีพยักหน้า ใช่เลย ร่างกายเราจะขอบคุณเมื่อเราเลือกกินอย่างพอดี